อ่า
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีนะครับ พบกับผมทศ X Max Story นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบตัว กล้อง Insta 1R นะครับ ที่จะติดหน้าหมวกกันน็อกเนี่ย ซึ่งจริงผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่คลิปนี้จะแตกต่างจากคลิปเดิมคือพอดีผมมีซื้ออะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวไมค์ เป็นไมค์สายนะครับมาแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะมา ติดที่หน้าหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็จะไปขับขี่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แต่ก่อนที่ท่านผู้ชมนะครับจะไป ดูผมขี่ทดสอบให้ดูเนี่ย เดี๋ยวเราไป ดูนะครับว่าตัวอะแดปเตอร์ไมค์กับตัวไมค์สายเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแล้วติดออกมาที่หน้าหมวกเนี่ยมันจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับ ไปรับชมกันก่อนนะครับ อันนี้คือตัวกล้องนะครับ Action Camera คือยี่ห้อ Insta 360 1R นะครับ ก็เป็นเลนส์ 4K นะครับ สเปคก็เทียบเท่ากับตัว GoPro 8 นะครับตัวนี้ นี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ผมติดตัว ที่จะ เป็นจุดยึดกับ คางหมวกกันน็อกแล้วนะครับ นี่เป็นแบบนี้ ตัวต่อไปนะครับนี่คืออะแดปเตอร์นะครับไมค์อะแดปเตอร์ของ Insta 360 1R นะครับ ก็กล่องมันเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ แกะมาก็จะมีเท่านี้ นะครับเนี่ย เขาจะเขียนว่า Insta 360 นะครับ ชิ้นนิดเดียว นี่เทียบกับมือผมนะครับนี่ดูเทียบกับมือผมเท่านี้ นะครับ เล็กมาก นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวปลายนะครับ ก็คือแจ็คเขาจะเป็นแบบ Type C นะครับ ตรงนี้ Type C มันก็ดีอย่างครับ จะเสียบฝั่งไหนก็ได้หันซ้ายหันขวาได้หมดนะครับ แล้วก็บริเวณอีกด้านหนึ่งเขาก็จะมีเป็นช่อง สำหรับตัวแปลงนะครับ กับของไมค์นะครับ เราไปดูไมค์กัน <coughs> อันนี้เป็นตัวไมค์นะครับ ก็คือเป็นรุ่น <coughs> Boya LM 20 นะครับนี่อันนี้คือกล่อง ส่วนนี้คือสายของเขานะครับ นี่แกะมามีเท่านี้ แล้วก็จะมีไมค์ตัวที่เป็นแจ็คอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้คือสายของเขา วิธีการ ต่อนะครับก็คือเอาอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ตัวแจ็คไมค์เนี่ย ไมค์ Boya รุ่นนี้จะเป็น2ขีดนะครับเนี่ย แถบตรงนี้2ขีด นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป แก๊กก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เนี่ย ตัวแจ็คเนี่ยผมก็จะเสียบไว้ ตรงช่องนี้ นะครับ แล้วก็ตัวไมค์เนี่ยผมก็จะไปติดไว้ในหมวกกันน็อกนะครับ ก็เดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อนะครับ นี่นะครับ ติดประกอบออกมาแล้วก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่แบบนี้ นะครับ อันนี้ผมยังต่อยังเก็บสายอะไรไม่ค่อยดีนะครับก็เป็นแค่การทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับนี่ หน้าตานะครับนี่คือด้านหน้า นะครับ ก็ นี่คือ Insta 360 นะครับติดหน้าหมวกกันน็อกนะครับนี่ อันนี้คือด้านข้างนะครับนี่ผมให้ดูตัว อะแดปเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้ต่อไว้ด้านข้าง นะครับแบบนี้ ดูช่องภายในนะครับ อันนี้ผมก็จะเก็บไว้ประมาณนี้ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย ก็ยังเก็บสายไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมไปขี่ test ทดสอบภาพและเสียงให้ ทุกท่านได้รับชมกันดีกว่านะครับไปกันครับผม
เดี๋ยวเรามา test ทดสอบกันนะครับว่า วันนี้ครับหลังจากที่ผมได้ตัวอะแดปเตอร์ใหม่แล้วก็ติดสายไมค์สายมานะครับแล้วก็มาใช้กับกล้อง Insta 360 1R นะครับ ขณะที่ผมพูดอยู่นี้ก็คือยังเปิดหน้าชิวหมวกนะครับหน้าอยู่ ก็เดี๋ยวระหว่างขับไปผมจะปิดนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็รับชมนะครับรับชมภาพและเสียงกันว่า มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเองก็เพิ่งทดสอบครั้งนี้ครั้งแรกนะครับไปกันครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดชิวหน้าหมวกนะครับ นี่นะครับปิดแล้ว test ทดสอบนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4เป็นไงบ้างครับเสียง test ทดสอบ1 2 3 4 1 2 3 4ระหว่างนี้ครับท่านผู้ชมก็ รับชมนะครับภาพและเสียงเนี่ยไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหากล้อง Action Camera นะครับก็ จะได้ พิจารณาไปเลยว่าเจ้ากล้อง Insta360 R เนี่ย นะครับสำหรับสาย2ล้อนะครับชาว biker เนี่ยที่จะ เอามาติดหน้าหมวกนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการ พูดผ่านเสียงไมค์ไปด้วยเนี่ย นะครับ ก็จะได้รู้นะว่าเสียงไมค์ เวลาติดอะแดปเตอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับเสียงไมค์มันจะ มีความคมชัดอย่างไร เนี่ยแล้วก็จ้องมาจอด สำหรับคลิปที่ผ่านมานะครับผมเคย ถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับ ที่เป็น ตอนที่ยังไม่มีอะแดปเตอร์ไมค์แล้วก็สายนะผมพูดสดกับเป็นไมค์ติดกล้องเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากรู้ว่าทั้งภาพและเสียงก่อนที่จะติดไมค์อะแดปเตอร์เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับก็ ท่านสามารถนะครับเข้าไป คลิกชมได้ครับที่มุมบนขวานะครับนี่เดี๋ยวผมนี่ตรงนี้นะครับ นี่มุมบนขวานะครับท่านสามารถเข้าไปคลิกรับชมได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ Test 1 2 3 4เป็นไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมในช่วงสถานการณ์โควิด ช่วงนี้ ต้องบอกว่าช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยเราก็ อยู่ในช่วงกราฟที่เป็น ดีขึ้นนะครับในกับเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิด -19 นะครับเพราะว่า ต้องถือว่าเป็นความโชคดีเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนนะครับ เชื้อโควิดมันก็อยู่กับเราได้ ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ นะครับแต่แถบยุโรปอเมริกาช่วงนี้ นะครับเขาก็ยังประสบปัญหาเขาก็ต้องแก้กันไปเพราะว่าเชื้อโควิดมันอยู่ใน สภาพอากาศที่ มีอุณหภูมิต่ำนะครับ ก็คืออากาศเย็นกว่าประเทศไทยอ่ะประเทศไทยแม่งร้อน ติดไฟแดง ไม่ทัน สำหรับช่วงโควิดช่วงนี้นะครับ ก็ต้องขอ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ปลอดภัยกันด้วยทุกคน นะครับ แล้วก็ กลับมาใช้สภาพชีวิตกันแบบปกตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนี่กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับสำหรับวันนี้ X Max Story ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ